เมื่อคนป่าได้กินกระเด็มครั้งครับอิทแหมมันนี่โอ้ยมันโคตรแสบเลยอันนี้มันแมนไอซิ่งนี่อะน,น่ะเขาเอิร์าไอซ์ครีม,มอเ,เอิร์ากระเด็มกระได้โอ้โหเอิร์นว่ะอแฮมกระได้มันกระแล้มข้อโทษกระแล้มก็บม่เคยกินอีหยังที่มันแสบขนาดนี้มาก่นอนก็รู้สึกมันแบบได้ลแมบบแบบแบบก้าวจะขาดป้านเลยผมว่า เป็นสวัสดุเตี้ยไอพี่น้องก็เลยกินน้ำเออเออดีตอนนี้กูสี้พิษเอาก็กินคนเดียวนี่กระสือมือมันเป็นเฮียใช่ไหมกูเดือดด่ะชาตินาจะเป็นแปลงกูจะเกิดเป็นพวกกันแล้วยี่หอยยังวะนี่แม็กขำขำพอเขาโจทอ์อันพิษแม็กน้ำเออก่อนอื่นวัดก็อยากจะขอบใจพ่อแม่เทียแต่คนเกิดมาดีแล้วจะสัญญุกมะเจอกับกันไนบคอทปาก้ามือเออแย่ไอฟิษยังไม่ที่แสบปนี โอ้ยเลยบอมันแสบอีนี้เลยนี่คุณบอกได้รู้อกู่บ้าแล้วเคยนี่กินดากเถอะอยู่บ้านมึงกินมิสัตว์อยู่บ้านก็มีแต่สัตว์ป้าดแล้วก็จัเหมือนยังกับโอโห้เป็นกระป๋องอ่ะพวกกว้างพวกฟ้าดนี่ยังหันบอมันเป็นแบบขยาดนมสนิดนึงคันน่ะโอ้ยหน้าตาเป็นอะไรวะทั้งคางป้องมากับเขียนใจตตเคซาโตน่ามันสมัครมาวาแล้วหน้าตาคจริงก็ก็คิดถึงมันอยู่เลย